พอ ผมได้มาวันแรกครับ ผมก็มาเล่าให้พ่อกับแม่ฟังครับ แล้วพอ ผมมาผมก็ได้เจอกับคุณครูที่โบสถ์ครับ ผมก็สนุกดีแล้วพอผมกลับไปบ้านนะครับ ผมก็กลับไปบอกพ่อกับแม่ว่าเนี่ยมาโบสถ์สนุกดี แล้วก็พอผมไปเรียน อาทิตย์ต่อมาครับ แม่ผมอ่ะ แล้วก็ผมอ่ะกำลังจะส่งผมไปเรียนที่ ไปส่งผมที่ไปเรียนที่พิเศษครับ ไปเรียนพิเศษที่หน้าปากซอยแถวบ้านครับ และอาจารย์เขาก็บอกชวนแม่ไปด้วยผมก็เลยแบบชักชวนแม่มา แล้วก็ได้ต้อนรับพระเยซูก็ชีวิตผมก็ดีขึ้น แบบ ไม่ติดเกมเลย แล้วก็ตั้งใจเรียนครับ แล้วก็ หน้าที่การงานของแม่ก็เชื่อพระเจ้าครับ แล้วก็ หน้าที่การงานก็พระเจ้าก็อวยพร ก็เหมือนกับแต่อยากให้แบบคริสเตียนทุกคนอย่ามองข้ามเรื่องขอบพระคุณพระเจ้าครับแบบถ้าเรามีสุขมีทุกข์อะไรก็ให้เราขอบคุณพระเจ้าครับ